รู้สึกยังไงที่พรรคประชาชนเขาเดินหน้ามีมติในการโหวตคุณอนุทินครับ
เอ่อตกใจงง <laughs> แล้วก็สงสัย
ครับ ครับ
ครับอ่าผมผมไม่มีปัญหานะฮะขอเรียนยืนยันว่าผมไม่มีปัญหาว่าสุดท้ายพรรคประชาชนจะตัดสินใจเลือกโหวตใครระหว่างคุณอนุทินหรือคุณชัยเกษมหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
เออผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องรีบ
อืม
อ่าแล้วแล้วเอ่อฝุ่นมันตลบอยู่เราก็รู้ว่าเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยจะยุบสภาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ค่อยๆคุยกันก็ได้เนาะ
อืม
เอ่อแก่การรีบแถลงแล้วก็แบบเนี่ยเปลี่ยนเวลาแถลงไปมาเนี่ยเป็นท่าทีที่แปลกหน่อย
ครับเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนว่าภูมิใจไทยจะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ อ่าผมผมไม่เชื่อเลย
ครับ
นะครับอ่าผมผมไม่เชื่อเลยว่าเขาอยากทำจริงๆเพราะว่าอ่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พูดนะครับอันนี้ต้องต้องต้องยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พรรคที่พูดกลับไปกลับมาคือเขาพูดเหมือนเดิมแหละเขาพูดเหมือนเดิมมาตลอด
อืม ครับ อืม
ว่าเขาเนี่ยจะเอานะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แบบไม่แตะต้องพระราชอำนาจเนี่ยเขาเอา
ครับ
นะครับแต่เขาไม่ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่รณรงค์เขาไม่ไม่มาขึ้นเวทีอ่ะอ่ะไม่รู้คุณเก่งเคยเชิญเขามาไหม
อืมอืม ครับ อืมอืม
เออผมเชิญหลายครั้งเนี่ยเขาไม่มานะครับเออเวลาแบบอ่ามารับหนังสืออะไรเนี่ยโอ้ติดต่อยากเหลือเกินแล้วก็แล้วก็เออไม่เสนอร่างของตัวเองเอยอะไรเอยเนี่ยไม่โหวต
ครับ
walk out ตอนเขาพิจารณาอะไรแบบนี้นะครับคือพฤติกรรมเขาขัดขวางมาตลอดแต่ว่าปากเขาจะบอกว่าเขาเอามาตลอด
ครับ
นะครับดังนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ปากเขาบอกว่าเขาเอาเช่นเคยฮะเขาทำเหมือนเดิม
อืม
นะครับส่วนส่วนการกระทำเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันอีกอีก <laughs> สองสามสัปดาห์ข้างหน้าว่าจะทำไหม
ครับ
ครับผม
เอ่อ เชื่อไม่ได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่ได้มีความหวังว่าจะเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยใช่ไหม?
โอ้ตอนนี้ความหวังผมน้อยมากผมผมมีแต่ความกังวลครับ